โย่ Big Shaq หนึ่งเดียวคนนี้เท่านั้นชายไม่ร้อน ไม่เคยร้อน สกระสกิแคกแคก บูม2 บวก 2เป็น4ลบ1เป็น3คณิตคิดเร็ว ชีวิตกูอยู่บ้านทุกวัน ดูแต่เนื้อ เห็นเมียมึงเดินอยู่ที่สวนนางนั่นแม่คนเหมือนหลี กูชักไปดังแควกแควกแควก แม่งวิ่งคนเหมือนเป็ด ใจเย็นอัสนีน้องกูน้องพี่มีปืนลูกซองของจริงใจเย็นเพื่อนข้าคนกูไอหาแม่งมีจานล่อน กูกดกดกดสมาร์ทโฟน แล้วก็โยนคอนเฟกไป ไรคิสปี้ ใจเย็นไอ้หนูวิทนี่ บนถนนกูวิ่งเป็นโล หลายกิโลหลายกิโลมึงคิดว่ากูทำนิ่งแต่กูเห็นสาวกูเลย act นิ่งถ้าเกิดมันไม่เอากูก็ไม่สนฮ่าดูจมูกมึงเซ่เช็คจมูกมึงซะไอโดนัทจมูกมึงยาวเหมือนสายยางกูบอกเลยชายไม่ร้อน กูบอกเลยชายไม่ร้อนไอ้หนูบอกให้พี่เอาแจ็คเก็ตออกแต่กูบอกเลยพี่ไม่ร้อนไม่เคยร้อนกูบอกเลยชายไม่ร้อน กูบอกเลยชายไม่ร้อนน้องบอกพี่ว่าเอาเสื้อแจ็คเก็ตออกแต่พี่บอกเลยพี่ไม่ร้อน ตัวเจ้าสีบาตูพร้อมกับซีซีนั่นเลย1 2 3และ4
สี่คน
พี่มาไปเปิดประทุนพอคุณอายุ44แต่ยังของเกงในพี่ใส่อยู่ดูมันเซให้มันรู้ ถ้ากูเห็นหน้ามัน ระวังหน้ามันจะหมุน ขโมยขนมด้วยกำลังเอามาครับมันซื้อนมด้วยกำลังส่งมันไปไอ้น้องมึงรู้ว่าพี่มีซอส ไม่ใช่มะเขือเทศ แค่ซอส ซอสเพียวๆอ่ะโย บูมข่า The thing goes กระ พะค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 ะสกิริคิพะพะ ตุปัตตตุตุมสกระสกปัตตุกุกุมกุม ตุมตุม ไม่รู้หรอกกูบอกเลยชายไม่ร้อน กูบอกเลยชายไม่ร้อนไอ้หนูบอกพี่ว่าเสื้อแจ็คเก็ตออกแต่กูบอกเลยพี่ไม่ร้อน กูบอกเลยชายไม่ร้อน กูบอกเลยชายไม่ร้อนไอ้หนูบอกพี่ว่าเอาเสื้อแจ็คเก็ตออกแต่กูบอกเลยพี่ไม่ร้อน ชายจะไม่มีวันร้อน มันก็แค่เหงื่อ เอฟเฟกต์ของริงไง เมื่อกี้ไม่ได้ยินใช่ไหม ซื้อโรลออนซื้อหมาหรือไม่ก็ใช้สเปรย์ซะ แต่ยังไงก็เหอะ A B C D The thing goes กระ พะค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 ะสกิดิคีพะพะตุปัตตตตุมสกเรียตบพะคุกคุกคุมคุม ตุมตุม มึงไม่รู้หรอก Big Shaq ชายไม่ร้อน กูบอกเลยชายไม่ร้อนแต่กูจะย้ำอีกทีนะกูไม่ร้อน บอกเลยในซาวน่ากูก็ไม่ร้อน yeah สกิดิแค่พับผะ